สวัสดีครับ พี่ก็ชื่อนายปรัชญาพงษ์มโนศิลปกรนะ ชื่อเล่นชื่อโชคดีครับ ที่เรียนสาขาคอมพิวเตอร์เนี่ยได้อะไรบ้างก็คือหนึ่งเราก็จะได้ความรู้ด้านการเขียนโค้ดการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้สองก็คือเราจะได้รู้ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์อ่ะสามก็คือเราจะได้รู้พวกอัลกอริทึมต่างของคอมพิวเตอร์อ่ะและที่ได้แน่ๆก็คือการยื่น portfolio เข้าวิศวะคอมพิวเตอร์ อันนี้จะได้ตั้งแต่ค่ายสองขึ้นไปก็คือได้เลย โดยเงินเดือนที่ได้มาเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น up มันก็เริ่มจากตอนที่มหนึ่งกับมสองอะเราก็ไม่รู้จะเรียนอะไรใช่ไหมเราก็ลงคณิตไปอ่ะพี่สอนน้องแล้วก็ลงคณิตไปแต่พอไปสอบจริงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันไม่ไหวครับก็ไม่ใช่คนหัวดีคณิตอะไรขนาดนั้นก็เลยแบบอ่ะมสามเนี่ยก็เลยลองเปลี่ยนมาคอมพิวเตอร์บ้างก็แบบเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะมันก็สนุกอยู่นะแบบได้แก้โจทย์ปัญหาได้เขียนโค้ดอะไรแล้วมันแบบมันความรู้สึกที่ชอบก็เลยลุยทางนั้นยาวมาเลยก็เล่าก่อนนะว่าพี่เริ่มเข้าค่ายเนี่ยครั้งแรกก็ตอนมสามเออครั้งแรกเนี่ยพี่ก็ได้ค่ายสองมา แล้วก็มาต่อตอนมสี่ก็ได้เป็นค่ายสามอ่ะโดยการสอบเข้าค่ายแรกเนี่ยรอบแรกเลยนะก็จะเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลย โดยเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยจะเทไปที่พวกอสมการ สมการเชิงเส้น แล้วก็พวกฟังก์ชันอะไรอย่างนี้ พวกตรรกศาสตร์อะไรพวกนี้ก็ลองไปอ่านดูก็ได้ โดยวิธีที่พี่ใช้เตรียมก่อนสอบครั้งแรกเลยนะ ก็คือการที่เรียนเนื้อหาพวกนี้มาก่อนเนี่ยพอเรียนจบแล้วเนี่ยก็ไปโหลดข้อสอบเก่ามาดู แล้วก็ลองทำตั้งแต่ต้นเลยครับทำแบบฝึกจับเวลาว่าทำทันไหมทำเวลาเนี้ยได้กี่ข้ออะไรยังไงก็ฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆในโหลดย้อนอยู่ประมาณสักหกเจ็ดปีก็ลองโหลดมาให้หมดเลยนะถ้าขยันก็ประมาณนี้อ่าตามตรงนะคือตอนที่ไปเรียนเข้าค่ายครั้งแรกเนี่ยพี่ไม่มีความรู้อะไรด้านการเขียนโปรแกรมภาษา C เลยจริงๆก็เรียนรู้ครั้งแรกก็คือในค่ายเลยโดยในค่ายเนี่ยเขาก็จะสอนตั้งแต่ระดับพื้นเนี่ยไปจนถึงระดับสูงเลยซึ่งเขาก็จะยัดเทคนิคอะไรต่างๆมาต่างๆมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันถามว่าพี่เรียนเนี่ยเข้าใจไหมพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ก็เอาไม่ได้พี่ไม่ได้เรียนคนเดียวนะก็มีเพื่อนคอยช่วยมีรุ่นพี่คอยช่วยด้วยตอนเรียนมีรุ่นน้องที่เก่งกว่าก็คอยช่วยด้วยคอยพึ่งพากันไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาเรากลับมาที่พักอย่างเงี้ยเราก็มีเวลาว่างสักสองสามชั่วโมงก่อนนอนแล้วก็แบ่งเวลามาเล่นเกมบ้างดูหนังสือบ้างอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบทบทวนบทเรียนสักหน่อยแล้วก็ทำโจทย์ที่เขาให้มาถ้าทำอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะพี่มั่นใจว่าค่ายสองแน่นอน ส่วนสำหรับการเตรียมตัวไปค่ายสามเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนอกจากการทำโจทย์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 จำทำโจทย์จำอ่ะมันมีวนแค่นี้จริงๆโดยเนื้อหามันก็ค่อนข้างเยอะนะก็สู้ๆครับ โดยในค่ายเนี่ยก็มีขนมให้มีเบรกให้ระหว่างพักแบบเขียนไม่เขียนมามันเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยเอาเบรกออกไปเข้าห้องน้ำได้ก็ดูชิลอะแหละมันค่ายที่ดูชิลมากเลยสำหรับคนที่สนใจสาขาคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อยากแนะนำว่าให้มาเริ่มต้นที่พี่สอนน้องก็ได้ เพราะว่าพี่สอนน้องเนี่ยก็จะสอนเนื้อหาเนี่ยสำหรับการเข้าค่าย เข้าค่ายหนึ่งเลยก็ เนื้อหาค่อนข้างโอเคนะก็ไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไป ก็ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะ